นี่น้องหวายนะครับก็ happy นะครับแล้วก็รักสวีทไม่หวั่นอาถรรพ์หมายเลขเจ็ดครับสำหรับคู่รักนักร้องสาวนะครับหวาย ปัญญริสากับแฟนหนุ่มฮะมิโน ปาเรลล่าซึ่งว่าก็ถือเป็นหนึ่งคู่รักนะครับที่มักจะมีโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนกันใน ไอ จี ผมเป็นคนหนึ่งแล้วล่ะติดตาม ไอ จี น้องเขา ล่าสุดนะฮะก็ควงคู่กันไปฉลองวันคล้ายวันเกิดของน้องหวายไกลถึงภูเก็ตนะครับบอกเลยว่าหวานจะเกินต้านจริงๆจนทะเลนี่เขาบอกกลายเป็นน้ำตาลเลยนะฮะส่วนแผนแต่งงานนะฮะเจ้าตัวบอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตครับ
ความรักก็ happy เหมือนเดิม <laughs> เจ็ดปีแล้ว เขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้าง take care ดูแลเรามากๆ เราเราจะโชคดีในเรื่องนี้เหมือนแบบเขาใส่ใจความรู้สึกเราอะค่ะ แต่ว่ามันก็มีบ้างนะที่ทะเลาะคือหลายคนจะคิดว่า เฮ้ยแบบคู่อยู่ทำไมบอกว่าอยู่กันนานแบบไม่ทะเลาะกันหรอ คือต้องบอกทุกคนว่ามันมีบ้าง แต่ว่ามันอยู่ที่การคุยกันมากกว่าหวายรู้สึกว่าแบบด้วยความที่ว่าเขาเข้าใจเราเราเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างง่ายแล้วก็อยู่กันมาได้จนเจ็ดปี happy มากค่ะแบบเขาเป็นเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าไงดีชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็วันนั้นเนี่ยที่จริงคือเขาน่ารักตรงที่เขาปรึกษากับคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออเซอร์ไพรส์อะไรยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเรามารู้ทีหลังแล้วมันแบบ ใจฟู <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราแบบใส่ใจกันคอยรับฟังความรู้สึกกันละกัน แล้วก็แบบ ไม่ใช่แค่ฟังที่เพื่อที่จะพูดต่อหรือตอบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ฟังเพื่อที่จะเข้าใจเขาจริงๆอะค่ะว่าว่าแค่เนี้ยคนเราต้องการแค่เนี้ยกลัวค่ะ แต่ว่าคือก็จะบอกตัวเองคอยปลอบตัวเองว่าแบบว่าเฮ้ยมันมันไม่ไม่ใช่หรอกมันไม่มีจริงหรอกคำว่าเจ็ดอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเป็นอะไรที่ดีขึ้นมาหวายก็จะแบบว่าเออเรื่องเนี้ยจริงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าบอกว่าเจ็ดปีดีคือจะแบบเจ็ดปีก็คือปังอะไรอย่างเงี้ยนานมากนานมากก็เออเป็น ถือว่าเป็นครั้งที่นานที่สุดเลยที่ไม่ได้เจอกัน เพราะว่าขนาดเหมือนเวลาเราไปเที่ยวเมืองนอกใช่ไหมคะเราก็ไปแบบเดือนนึงอย่างเงี้ยเราก็ได้เจอเลย แต่ว่าอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้เจอเกือบสามสามเดือนได้ค่ะ ก็เลยหนักนิดนึงแล้วเราเป็นคนที่ อยู่ไกลกันอยู่แล้ว แต่ค่อนข้างตัวติดกัน แต่อย่างน้อยยังยังดีนะคะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีพวกเราบอกว่า FaceTime แบบคุยกันได้ตลอด happy ค่ะ มันไม่ได้เป็นเชิง feel เหงา แต่มันเป็นเชิงแบบคิดถึงมากๆมากๆมากกว่า
แสดงว่าเมื่อมีเวลาว่างเราก็คือพร้อมบินไปเพื่อพักผ่อนด้วยไปเจอ
ใช่ค่ะ เหมือนแบบถ้าเรามีเวลาว่างสัก สามสี่ วันก็จะไปหาเขา พูดมาตลอดตั้งแต่เด็กว่าจะแบบมีลูกยี่สิบเจ็ดแต่งงานยี่สิบเจ็ดแล้วคือตอนนี้ยี่สิบเก้าแล้วงงมาก อะไรเวลาหายไปไหนงงอืมแต่ พอมาถึงวันนี้มัน ไม่อยาก จริงๆนะ จริงๆพูดจริงๆเราไม่อยาก plan plan อะไรมันเหมือนแบบอยากให้เวลาที่ ถ้ามันถึงเวลามันมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่อยากไปกำหนดว่าแบบว่าเฮ้ยเราอยากมีตอนอายุนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไหนๆมันก็ผ่านวัยยี่สิบเจ็ดมาละเราก็ไม่ได้มีมีลูกยังไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ยขอเวลาตอนนี้หวายขอเวลาแบบ have fun อยู่อยู่แบบนี้แล้วก็ทำงานทำงานก่อนค่ะหวายเชื่อว่า อพอวันนั้นมาถึงเราก็จะพร้อมด้วยแล้วเขาก็จะพร้อมทุกอย่างมันจะแบบลงตัวแน่นอน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ